หลังจากที่สร้างกระแสท่วมท้นบน Mnet นะคะ แล้วก็กระชากเรตติ้งค่ะ ให้ขึ้นมาแล้วสำหรับแขกเซอร์ไพรส์พิเศษอย่างลิซ่าลาลิสานะคะ หลายคนก็บอกว่าโอ้ยรอลุ้นมากๆค่ะกับการออกรายการของเกาหลีแบบนี้นะคะ ถึงได้โชว์แค่ ห้าสิบ วิแต่โชว์เดี่ยวแบบนี้ได้ใจไปเต็มๆ อย่างน้อยน้องก็ได้พื้นที่นะคะ ในการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งครั้งนี้สำคัญมากๆ เพราะมันเป็นการพิสูจน์ตัวเองในปีที่จะมีโซโล่เดี่ยวออกมานั่นเองนะคะ คราวนี้ค่ะความน่าสนใจก็คือลิซ่าเป็นนักร้องหญิงต่างชาติคนเดียวในสังกัด YG ฟังไม่ผิดค่ะ ลิซ่าเป็นนักร้องหญิงคนเดียวในสังกัด YG ที่เป็นคนสัญชาติอื่น ก็คือน้องเป็นคนไทยนั่นเอง แต่ได้ออกโซโล่กับค่ายในเกาหลีโดยเฉพาะกับ YG เนี่ยเป็นคนแรกเลยนะคะ เพราะปกติเนี่ยเขามีแต่นักร้องสัญชาติเกาหลีที่เขาทำโซโล่ให้ แต่สำหรับลิซ่านั้น Wonder Woman จริงๆค่ะ น้องคือสิ่งมหัศจรรย์นะคะ ที่ใช้ความสามารถในการสร้างการยอมรับมันนับ สิบ ปีแล้วค่ะ อย่างแม่จีนนะคะ ก็บอกว่าโดนลิซ่านั้นตกค่ะ ตั้งแต่เห็นคลิปนะ practice หรือว่าคลิปซ้อมเต้นค่ะก็ได้เห็นสาวคนหนึ่งนะคะ ที่เต้นอยู่ในกลุ่มนะคะ แล้วก็ยังนึกว่ายังเป็นน้องคนที่ห้าด้วยซ้ำ ตอนที่ยังไม่ปล่อยนะ Blackpink ออกมานะคะ ก็เรียกว่าถูกชะตา เออ โง่เฮงได้หรือเปล่าคุณแม่นะคะ แม่จีนเขาก็สนับสนุนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยค่ะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่ายังมีแฟนๆค่ะที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขค่ะ เชียร์ลิซ่ากันมานะคะ อย่างแต่ก่อนค่ะ เรื่องเล่าจากคนที่เขาเรียกว่าเป็นลิลลี่เนาะ แล้วก็ Blink ด้วยที่เป็นเมลิซ่านะคะ ก็บอกว่าแต่ก่อนค่ะ เวลาน้องออกงงออกงานเนาะ จะไปรอถ่ายรูปเนี่ยยากมากเลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยยังไม่ได้มีแฟนคลับเยอะ พอทำงานเสร็จค่ะ ก็จะขึ้นไปนั่งรอบนรถแล้วนะคะ รอให้สมาชิกคนอื่นค่ะ ก็ถ่ายลงถ่ายรูปคุยกับ เอฟ ซี อะไรกันไป แต่ว่าลิซ่าตอนนั้นโอ้โหแฟนๆน้อยมาก แล้วก็กว่าจะได้เจอกันนะคะ แฟนๆก็บอกว่าเข้าถึงตัวน้องยากอีกเหมือนกันค่ะ ก็สู้กันสุดฤทธิ์นะ จนมาถึงทุกวันนี้ทุกคนคิดดูเข้าถึงยากกว่าเดิมอีก แต่เข้าถึงยากเพราะน้องดังมาก อันนี้คือความปลื้มใจนะคะ ของบรรดาลิลลี่แล้วก็แฟนคลับของลิซ่าทั้งหลายด้วยค่ะ นอกจากเรื่องของความสามารถนะคะที่หลายคนบอกว่ามันยากมากเลยค่ะ ที่จะมีสักวงหนึ่งนะคะ ที่ main dance หรือว่า main เต้นเนี่ยจะขึ้นมาโดดเด่นค่ะ อาจจะทั้งโดดเด่นทัดเทียมหรือว่าโดดเด่นมากกว่า visual หรือว่า main ร้องเลยทีเดียว แต่ว่าลิซ่านี่สามารถพลิกประวัติศาสตร์เกาหลีนะคะ เป็น main เต้นที่แบบว่าแซ่บเวอร์แล้วทุกคนรอดูเธอมากๆเลย แล้วก็โดดเด่นได้ไม่แพ้ใครเลยจริงๆค่ะ ที่สำคัญนะสามารถผลักให้เขาเรียกว่าการเต้นตรงเนี้ยขึ้นมาเป็นไฮไลท์ของตัวเองจนเป็นแบบว่าจุดขายเนาะเขาเรียกว่าตาประทับสัญลักษณ์ทางการค้าเลย ไม่ว่าจะเป็นผมหน้าม้า การเต้นแบบนี้ที่เรียกว่าคือเต้นไปทั้งตัวนะคะ เท่าที่แอดดูเนี่ยแอดชอบคือลิซ่าเขาเต้นไปทั้งตัวจริงๆ คือเขาจะมีความพลิ้วที่ไม่เหมือนใคร และที่สำคัญอย่างที่เราคุยกันน้องคือ inner แรงมาก ให้เป็นนักแสดงนี่คือตีบทแตกเพ่งเพ่งเพ่งกระจุยกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นน้องก็เอาทักษะตรงนี้ค่ะมาใส่การเต้นด้วย มันก็เลยทำให้น้องเนี่ยสามารถเป็น main เต้นที่มีเสน่ห์แบบที่ไม่มีใครเหมือนมาก่อนเลยล่ะค่ะนอกจากเรื่องความสามารถการยอมรับการมีเพื่อนฝูงนะคะ ก็มากมายจริงๆกับวงการ K-ป๊อป ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเออการยอมรับของคนเกาหลีนะ กับคนไทยเนี่ยมันก็ยากอยู่ เกาหลีกับต่างชาติก็ยากอยู่นะคะ แต่ลิซ่าเนี่ยสามารถมีเพื่อนฝูงมากมายเลย ซึ่งเป็นทั้งไอดอลคนไทยด้วยกัน แล้วก็เป็นไอดอลเกาหลีด้วยกันเนี่ยที่รักน้องนะคะ พูดคุยแลกเปลี่ยนมีน้ำอกน้ำใจคบหากันแบบนี้ เพราะว่าอุปนิสัยที่น่ารักของน้องนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ เดบิวต์ที่จะมาช่วงนะปลายปีนี้นะคะ คิดว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะอย่างตอนนี้เราก็ได้อีกกลุ่มหนึ่งมาแล้วนะคะ เพราะน้องไปซื้อใจมานะ เขาเรียกว่าต้องขอบคุณลิลลี่และ Blink ทั้งหลายค่ะ ไปซื้อใจแฟนๆไอคอนิกมาจากทุกประเทศเลยนะ ที่เป็นแฟนดอมของไอคอนค่ะ บอกว่าเตรียมสนับสนุนลิซ่าเต็มที่เลย และอย่างที่แอดบอกว่าตอนนี้เราต้องเตรียมสำหรับ next station next station solo Lisa ลลิสามโนบาลกันแล้วนะคะ